เรา ปฏิบัติไปทำกรรมไปอะไรเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อไปสวรรค์เหรอเพื่อไปเป็นพรหมเหรอ เพื่อไปเกิดหรืออะไรเหรอ <coughs> พระเจ้าบอกไม่ใช่ นะ การประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการได้เข้าสู่เทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งชื่อว่าเป็นการ ประพฤติพรหมจรรย์ที่เศร้าหมองเป็นความด่างพร้อยเป็นความขาดเป็นความทะลุของพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นพรหมจรรย์นี้ไม่ได้มีการเข้าสู่เทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งเป็นอานิสงส์เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปเป็นเทพใดๆก็ตามตายเรียบหมดนะพรหมก็ตายเทวดาก็ตายมนุษย์ก็ตายเปรตวิสัยตายสัตว์นรกตาย <coughs> พระเจ้าบอกว่า พรหมเทวดาเมื่อตายแล้วเธอเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นั้นไม่มีประโยชน์อะไร ที่เราก็เป็นของตายแต่ปฏิบัติไปเพื่อได้ของตายอีกรอบหนึ่ง ก็เลยไม่มีประโยชน์ พระศาสดาจึงต้องการให้เราปฏิบัติเพื่อเข้าถึง อมตะความไม่ตาย คือนิพพานนั่นเอง แล้วถามว่านิพพานศูนย์ไหมนิพพานไม่ได้ศูนย์ แต่สภาวะของนิพพานนั้นเป็นของมีอยู่แต่ไม่ปรากฏการเกิด คุณสมบัติของนิพพานมีสามอย่าง 1. ณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด 2. นวโยปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเสื่อม 3. ทิฏฐสะอัญญัตถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ซึ่งจริงๆสภาวะนี้พวกเรามีอยู่ทุกคนแต่พวกเรากลับมายึดขันธ์ห้าอันเป็นของเกิดของดับของแก่เจ็บตาย เราจึงต้องแก่เจ็บตายไปกับห้าธรรมชาตินี้คือรูปกายเรา เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเรา เมื่อรูปตายจึงตายไปตามรูป เมื่อวิญญาณดับจึงดับไปตามวิญญาณ พระเจ้าให้มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อถอนความยึดมั่นออกจากห้าธรรมชาติเหล่านี้ให้ได้ถอนออกมาให้ได้ ห้าธรรมชาตินี้เป็นระบบของกรรม ถ้าเรายังอยู่ในห้าธรรมชาตินี้แก้กรรมไม่ได้ วิธีแก้กรรมของพระเจ้าให้ถอนตัวตนออกจากห้าระบบนี้กลับมาสู่สภาวะเดิม